เฮ้ย เพจอีเจพักมันลบคลิปไปแล้วว่ะ เนี่ยดูดิ เฮ้ย แต่คลิปมันไปโผล่เพจอื่นอีกเต็มเลยอ่ะ จะทำยังไงดีอ่ะ
ทำไมถึงปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเองได้ ฮะ ที่พ่อไม่เข้าไปยุ่ง ก็เพราะไว้ใจ คิดว่าแกตัวรอดได้ แต่นี่ สิ้นคิด ถึงปล่อยให้มันเป็นแบบนี้เนี่ย
เอาสิคะ อยากว่าอะไรก็ว่า ตอนนี้ขนาดคนไม่รู้จักไม่ใช่พ่อใช่แม่ยังมีสิทธิ์มาด่าหนูเลย แล้วที่พ่อบอกว่าพ่อไว้ใจแล้วไม่กล้าด่าเฟรม ไว้ใจจริงๆหรือเพราะเราทั้งตัวเหมือนกันกันแน่
แต่พ่อก็ไม่เคยประมาทแบบแกนะ และพ่อก็เป็นผู้ชาย ยังไงก็ไม่เสียหายแบบแกด้วยผู้หญิง
ใช่สิ เป็นผู้หญิงก็ต้องนั่งพับเพียบทับความต้องการตัวเองไว้ ทั้งที่ก็เป็นคนเหมือนกัน อยากก็อยากเหมือนกัน แต่พอผู้ชายตั้งกฎผู้หญิงก็เลยผิดกว่า ทั้งที่ก็เลวพอๆกัน
เลิกประชดสักที เรียกร้องอะไรตอนนี้ โลกมันไม่หมุนตามแกหรอก ไอ้ผู้ชายนั่นมันให้แกทำใช่ไหม มันเป็นใคร เป็นมันนั่นแหละที่ต้องออกมารับผิด
ไม่ต้องไปโยนความผิดให้เขาหรอกค่ะ เฟรมเอง เฟรมเป็นคนทำ ลูกพ่อทำตัวเอง
เฟรม
ทำไม รับความจริงไม่ได้หรอ เพราะเราเหมือนกันมาก มากจนพ่อไม่มีสิทธิ์มาด่าเฟรม พ่อก็แค่โชคดีที่เมียพ่อขี้ขลาด แต่เฟรมดันซวยไปเจอเมียหลวงที่มันกล้าด่าเฟรมกลับ
เมียมันเป็นคนปล่อยคลิปนั่นเหรอ
ไม่รู้ว่าใครปล่อย แต่เมียมันเคยเอาคลิปนี้มาเล่นงานเฟรม
แล้วแกปล่อยให้มันเล่นงานได้ยังไง ก่อนหน้านั้นมันไม่คิด
ใครจะไปนึกล่ะว่ามันจะกล้าเอาหน้าผัวตัวเองมาเสี่ยง พ่อต้องไปลากคอเอาคนที่ปล่อยคลิปมาฟ้องเรียกร้องค่าเสียหาย ให้มันต้องชดใช้ ให้มันไม่กล้าหือ มันต้องอ้อนวอนขอร้องเฟรม ให้คุกเข่าขอโทษเฟรม พ่อต้องช่วยเฟรม